การทดลองมันฝรั่งแปลงร่าง อุปกรณ์ของเราก็จะมีมันฝรั่งและแม่พิมพ์รูปต่างๆ มีด เขียง กระดาษไข เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ไปทำการทดลองกันได้เลย
มา
พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับอย่างแรกเราต้อง
เราแรก เราต้อง
ฝานบางๆก่อนเลย
ขั้นแรกเราก็นำมันฝรั่งมาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆก่อนนะครับในขั้นตอนนี้มีของมีคมเข้ามาเกี่ยวข้องน้องๆก็ควรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำให้นะครับเพื่อความปลอดภัยเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้หลังจากนั้นเราก็นำแม่พิมพ์มากดที่มันฝรั่งให้เป็นรูปต่างๆตามที่น้องๆต้องการน้องแพทริกเป็นรูปพระจันทร์ส่วนพี่โยกเยกก็ทำเป็นรูปเป็ดเมื่อได้รูปตามที่ต้องการก็นำมันฝรั่งมาเรียงบนกระดาษไขขั้นตอนต่อไปก็คือนำไปอบแต่ว่าน้องๆอดใจรออีกนิดคอยดูว่าสองคู่สีจะช่วยกันทำมันฝรั่งอบสำเร็จหรือไม่และจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงติดตามดูช่วงหน้านะครับ
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ล้างมือแล้วทำไมมือยังเหม็นอยู่ล่ะครับเนี่ยสาเหตุของมือที่เหม็นก็เพราะว่าวันนี้คุณแม่กำลังจะเตรียมทำหมูผัดกระเทียมพริกไทยของโปรดของคุณพ่อคุณลูกแต่ว่ากระเทียมแสนอร่อยมีประโยชน์แบบนี้แต่ตอนแกะกลับทำให้กลิ่นติดมือเหม็นไปนานล้างยังไงกลิ่นก็ยังติดไปนานแบบนี้แต่ต้องมีวิธีแกะเปลือกกระเทียมโดยที่สัมผัสกับมือน้อยที่สุดสิและสิ่งที่จะช่วยคุณแม่ได้ก็คือคือคืออะไรยังไม่บอกติดตามต่อไปนะครับคู่หูทดลองวิทย์ คู่หูทดลองวิทย์เมื่อเบรกที่แล้วสองคู่สีของเราได้ทำการทดลองศิลปะขนมปังกันไปแล้วและน้องแพทริกก็มีเคล็ดลับการรักษาสุขภาพกับการทดลองมันฝรั่งแปลงร่างเรามาดูกันต่อนะครับว่ามันฝรั่งของทั้งสองจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบกันดีกว่ามาพี่เอาเข้าให้
เสร็จแล้ว
เอาละครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการอบกันแล้วสังเกตดูสิครับความร้อนจากเตาจะทำให้น้ำที่อยู่ในมันฝรั่งระเหยออกมาทำให้เมื่ออบเสร็จแล้วมันฝรั่งของเราก็จะแห้งและกรอบแบบไร้น้ำมันนั่นเองส่วนน้องๆคนไหนอยากเพิ่มรสชาติก็สามารถโรยเกลือได้นะครับ
พี่เยกหอมมากเลยอะครับ
เหรอครับ
พี่เยกลองชิมดูสิครับอืมให้พี่เยกชิมก่อนเลย
แหม ให้พี่เป็นหน่วยกล้าชิมก่อนเลยนะ
<laughs>
อืม กรอบอร่อยด้วยฮะ
อุ้ย
ไร้ไขมัน
อืม
แย่กินดิลองลองชิมลองชิมครับลองชิมครับ
การถนอมและปรุงอาหารโดยใช้การอบใช้หลักการการให้ความร้อนจากเตาอบไฟฟ้าทำให้อาหารสุกโดยเมื่ออาหารได้รับความร้อนจะลดปริมาณของน้ำในอาหารทำให้อาหารจะสูญเสียน้ำไปการอบจึงทำให้อาหารแห้งกรอบและมีน้ำหนักเบาดังนั้นเมื่อเราฝานมันฝรั่งเป็นแผ่นบางๆความร้อนจากเตาอบจึงดึงน้ำออกจากมันฝรั่งทำให้มันฝรั่งแห้งกรอบนั่นเอง
โอ้โหดีเหมือนกันครับอร่อยด้วยนะ
อืมอิ่มเลย
มาช่วยเก็บของดีกว่าเอางี้เดี๋ยวพี่เก็บเองแล้วน้องแพทริกอ่ะไปล้างมือในห้องน้ำดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
อืม อือหือ หูพี่ยุเย่ สบู่ก้อนเล็กขนาดนี้พี่ยุเย่เขายังใช้ได้อยู่เนี่ยพี่ยุเย่เนี่ยมือเขาก็ใหญ่เนาะจะจับได้เหรอเนี่ย
จับได้สิครับน้องแพทริก
อุ้ยพี่ยุเย่ตกใจหมดเลยอะครับแต่สบู่เล็กแค่นี้จับได้อะครับพี่ยุเย่นี่ประหยัดจังเลยนะครับเนี่ย
อ่าจับได้สิครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องแพทริกไม่ชอบแบบนี้นะพี่ยงเย่งเนี่ยสามารถทำให้มันใหญ่เป็นสิบเท่าเลย
Amazing ครับเป็นไปไม่ได้แน่นอนสบู่นี้จะให้ใหญ่ได้ยังไงล่ะครับ
เป็นไปได้ครับอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ครับ
เดี๋ยวพี่จัดให้เออไปเลย
เยี่ยมเลย
การทดลองสบู่คืนชีพ
นี่อุปกรณ์ก็มี
อืม สบู่
สบู่นะครับมีจานรองแล้วก็มีไมโครเวฟ
เปิดเลยปึ๊บเอาเลยครับพี่เย่ปิดให้
เปิดเลย ครับปิด
ปึ๊บ
ปัง
อืมเริ่มกันเลย
เปิดเลขหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปก็รอครับ
รอครับ
ขั้นตอนนี้น้องๆใช้ไฟปานกลางและใช้เวลาสองนาทีโดยประมาณเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของสบู่กันว่าหลังจากนำเข้าเตาไมโครเวฟแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหดูสิครับพองขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆยังพองขึ้นมาไม่หยุดเลยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตั้งหลายเท่าตัวเลยนะครับเนี่ย
นี่
โอ้โห
โอ้
ใหญ่มากเลยครับเพื่อความปลอดภัยใส่ถุงมือก่อนหยิบดีกว่า
ย อ่าโอ้ยน้องแพท ดูสิ
อุ้ย
โอ้นี่ใหญ่กว่าเดิมสิบเท่าเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วกีเล็กนิดเดียวเอง ว้าวสุดยอด
โอ้
นี่ร้อนไหมครับพี่โยกเย่ไปถือให้
ร้อน
เรามาทดสอบกันดูนะครับว่าสบู่ที่เราทำให้พองขึ้นมานั้นจะใช้ได้จริงหรือไม่ โอ้โหดูสิครับสามารถใช้ได้ปกติเหมือนสบู่ทั่วไปเลยทำให้เราประหยัดไปด้วยนะครับเนี่ยเพียงแค่นำสบู่เข้าเตาไมโครเวฟสบู่จากก้อนเล็กๆกลับพองใหญ่โตขึ้นมาได้ขนาดนี้และที่เป็นแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าไมโครเวฟใช้หลักการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงทำให้โมเลกุลของน้ำในอาหารสั่นสะเทือนหรือหมุนทำให้เกิดการเสียดสีกับโมเลกุลอื่นๆจนทำให้เกิดความร้อนและอุณหภูมิของอาหารสูงขึ้นดังนั้นเมื่อเราอุ่นอาหารซึ่งส่วนใหญ่มีส่วนผสมของน้ำอยู่แล้วอาหารก็จะอุ่นหรือสุกได้ส่วนสบู่ก้อนถ้าเราผสมน้ำมากๆเข้าไปจะทำให้สบู่อ่อนตัวเหลวลงเมื่อได้รับความร้อนถ้าเป็นสบู่ที่ไม่ผสมน้ำสบู่จะพองตัวคืนชีพจนมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง
และแล้วเราก็ทำสบู่ให้ใหญ่โตโมโหลานขนาดนี้ได้แล้วเห็นไหมครับ
สุดยอดจริงๆนะครับเนี่ย พี่โยเย่ครับ
ครับ
แพทว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยแล้วก็สบู่พวกนี้ที่อยู่ในห้องน้ำพี่โยเย่เนี่ยนำกลับมารีไซเคิลทำให้มันใหญ่ๆอย่างนี้หมดทุกอันเลยดีไหมครับได้ใช้ได้นานๆไง
แต่พี่ว่านะพี่คิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วครับน้องแพทครับ
อะไรอะครับ
พี่ว่าพี่ไม่ทำสบู่ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับพี่ทำสบู่แฟนตาซีหลายๆสีมารวมกัน
อ้าว อุ้ย
โอ้
จริง อยากทำมากเลยพี่เยกเราเริ่มกันเลยดีกว่า
อยากทำใช่ไหม เดี๋ยวไปทำกันเลยไป